สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับเพื่อนๆสมาชิกในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้นะครับมาเจอกันเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยลาวสตาร์และก็ลาวสตาร์ VIP นะครับงวดประจำวันที่ 15 นะครับกันยายนเอ้ยวันที่ 25 นะครับจะไป 15 ซะแล้ว วันที่ 25 นะครับกันยายน 2566 นะครับก่อนเข้าไปรับชมขอฝากคำเตือนทุกครั้งแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับ ก็อย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับสำหรับคำเตือนเนาะ <laughs> ก็ต้องพูดก่อนเปิดงานทุกทีนะครับพี่เนาะนะครับบางท่านก็อาจจะคิดว่าพูดเดิมๆเดิมๆนะครับ ก็เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นกฎนะครับเป็นกฎก่อนเปิดบ้านนะครับพี่ๆเนาะก็อยากให้พี่ๆสมาชิกได้เข้าใจ เพราะบางท่านอาจจะไม่เข้าใจเนาะนะครับบางท่านก็อาจจะงงว่าพูดแต่เดิมๆประมาณนี้นะครับ ก็สลับนะครับแนวทางนะครับแนวทางของเราเมื่อวานนี้ยังดีนะครับยังดีหน่อยนะครับนึกว่าจะหลุดอีกแล้ว ยังดีหน่อยในรอบ VIP นั้นมาในตัววิ่งตัวรูดนะครับพี่ๆแต่ว่าในหวยลาวสตาร์นั้นหลุดนะครับหวยลาวสตาร์นั้นหลุด เมื่อวานนะครับเมื่อวานหวยลาวสตาร์ผมให้วิ่ง 4 กับ 0 ไปผลที่ออก 586 กับ 79 นะครับพี่ๆของเรามีแต่ 06 46 เนาะเข้ามา 86 นะครับก็หลุดไปนะครับ ส่วนเราลาวสตาร์ VIP นะครับผมให้ 9 กับ 5 ผลที่ออก 660 กับ 59 นะครับนะครับไม่รู้พี่แอลได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าพี่แอลแกชอบซื้อตัวเน้นนะครับเนาะชอบซื้อตัวเน้นสลับกันนะครับเนาะถ้าเกิดพี่แอลมีโชคก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ 6006 ของเรานะครับให้วิ่ง9รูด5นะครับเลขบน 660 59 นะครับส่วนมากนะครับก็คือในตัวเด่นเนี่ยผมจะไม่ได้ประกบให้นะครับพี่เนาะจะไม่ได้ประกบคู่ลงให้นะครับถ้าเกิดใครนะครับเอาตัววิ่งตัวรูดเนาะนะครับไปเสี่ยงโชคนะครับก็เข้าไปที่ 59 นะครับผมก็ยินดีกับพี่สมาชิกท่านใดที่มีโชคในรอบ VIP ด้วยนะครับส่วนแนวทางวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับก็ขอฝากบ้านนะครับพี่ๆฝากบ้านไว้เช่นเคยนะครับสลับบ้านน้ำเต้าทองเนาะสำหรับพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนใหม่นะครับอาจจะเพิ่งเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านแอดมินของบ่าวหลองเองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามกันก่อนได้นะครับวันนี้หวยลาวสตาร์นะครับบ่าย 3:45นะครับผมได้สายวิ่งผมให้ไปที่เลข 5 นะครับสายรูดผมให้ไปที่เลข 1 นะครับผม 17 18 19 56 57 59 นะครับเม็ดเดียวผมให้ไปที่ 517 นะครับ 17เนาะ19นะครับ ส่วน5ผมให้ไปที่59นะครับผมนี่เลย ส่วนลาวสตาร์ VIP นะครับ4ทุ่มตรงเนาะลาวสตาร์ VIP 4ทุ่มตรง ผมให้วิ่งไปที่เลข9สายรูดให้ไปที่เลข5นะครับผม90 94 96 50 56 54นะครับ3ตัว954นะครับผม นี่เลยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับชื่นชอบในรอบไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับวันนี้ขอให้มาตัวเน้นตัวเจาะขอให้มาเด้งๆปังๆนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ